อ่ะ skip ไปเลย มันไม่มีทำ quest auto ใช่ไหม
มันก็เดิน auto ได้มั้ง
หรอ อ๋อ tutorial
มันคลิกบนแผนที่ minimap ได้
อืม
แต่ถ้าเจอหีบสมบัติอะให้พยายามเปิดนะ เพราะมันให้ของดีเออ
ตาม map ใช่ไหม อืม
เปิดได้ครั้งเดียวอ๋อ map
อ้าว อ๋อ โอเค ก็ feel เหมือน
แต่ map map หนึ่งมันมีหลายอัน
อืมอืมอืม เอ็ม เอ็ม โอ ที่แท้ true เออ น่าสนใจ หักไม้ผี ดีจังมาถึงได้หักไม้ผีเลย อืมก็จิ้มตัวอะไรก็ไม่รู้ คนบานเลย นี่มานั่งจิ้มจิ้มตีตี ทำตกใจพร้อมๆกันเหมือนเหมือนกัน
วันนี้คนถึงขั้นหยุดงานมาเล่นกันเลยนะเว้ย
เหรอ
เออ เดี๋ยวผมจะหลอกเมียครับว่าไม่ไปวันวาเลนไทน์ พยายามจะพยายามชวนไปก่อน
อืม
แล้ววันที่สี่ผมจะได้มาเล่น
<laughs> แม่ จ้ะพ่อบ้าน รักเมียเราเนาะวันแห่งความรัก อืมเปิดพอดีเลยจ้า เออแผ่นดินไหว อะไรวะเนี่ย น้ำเสียงมันมีแต่เฮียอ่ะอืมอ่ะ <laughs> อะไรเนี่ย แบบขอขอสักทีเหอะให้มีบทพูดหน่อยอะได้ไหม สักนิดนึงก็ได้สัก dialogue
มันก็ฟังมันดี
ง่ายๆเออ มันอึมอาใช่ไหม มีไหมอ่ะอันนี้ไม่มีอ่ะ สู้เขาทุบมัน นี่แน่เขาทุบแล้วก็ทุบนะเราต้องไปฟันอีกทีหนึ่งด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นหมวก หมวกไข่ดีกว่า
พี่ไม่ชอบ ติมันที่เราเห็นจุดแดงๆไม่ได้กูต้องกดเลย
<laughs> ใช่ มันเหมือนเหมือนเราเป็นโรคภูมิแพ้อะ
เห็นแล้วรำคาญ
ยั่วจริงๆเลย
ทำไมจุดแดงมันอยู่ตลอดเวลากูปิดไงวะเนี่ยอย่างเงี้ยนั่น
ก็ต้องเข้าไป
ปิดไม่ได้ดิจะปิดตรงไหนอะ
เออมันต้องเข้าไปโซฟอะ
ต้องเข้าไปเคลียร์
คือคือต้องเข้าไปกดทุกอันอะ
อืม
จนกว่ามันจะหายไปไม่งั้นก็ไม่ยอม
อืม
ไหนวะ หรือว่าอยู่ในจังเหรอ
มันก็ไม่ได้ไปไหนสักทีเนี่ย
จัง ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ช่างมัน
<laughs>
เล่นแล้วใจสงบ
อืม
ตีเห็ด ตีหนอน
อันนี้แล้วกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย อืม
เดี๋ยวนะมันจะแจกออฟไลน์ตอนไหน
ไม่แน่ใจ
อ๋อเนี่ย Combat Offline
อืม นี่แหละ Battle Pass confirm อ๋อ นี่แน่ นี่แน่ เราอาจ
การแกล้งตายเป็น skill ด้วยเหรอวะไอเวน
เพื่อนเคยเล่นแล็กมาก่อนไหม
ถ้าเคยก็คือเข้าไปแตะนิดเดียวแล้วก็เลิกเลย
เป็นไงล่ะพี่ <laughs> skill แกล้งตาย น้องเป็นโนวิดนะ What do we do แกล้ง ตลกอะ ไอ้แมว เอแคร์เหลือแค่นิดเดียวแล้วนะ ไม่ไม่ แหละ <laughs> อย่าทำร้ายนน อืมแบบไหนดีนะ ไปย่าแล้วกัน โอเคจ้าเมื่อไหร่จะกด คาบได้โอเคคาบได้แล้วเย่ แล้วทำไมเลือดเหลือแค่นั้นน่ะโอ้ปั๊มเลสเสียงปั๊มเลสเค มึง โอ้ คอมพาเนียน
เออสุดท้ายกูได้ขี่นกจนได้
ฮะ เล่นอาชีพอะไรอ่ะ
ไม่ก็เนี่ยเดี๋ยวมาแจกฟรี
อืม มาได้จ้าให้พี่
คือนกมันชื่อลิลิ ฟอลลิงมันชื่อโมเอะโมเอะ แต่ตอนนั้นพี่เลือกผิดตลอดเลยสองเกมละ
<laughs> เขาแจกเลสด้วยแฮะ นี่แหละ
ได้นกขี่ละ
บาโฟเนีย ไอตัวอะไรมันเดินตามติดเต็มเลย เอ็น พี ซี ในตี้ โอ้อีกตัวหนึ่ง <laughs> มาโผล่วิ่งดุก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  น่ารักจง สวัสดีจ้า โอ้ มีตีไม่เข้าด้วย You the first aid นู่นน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 น นี่แน่ โอเค ทำไมมีตัวซ้อนด้วยเนี่ย แจกคอสตูมป่ะ เอาแว่นตาละกัน
อืมต้องจิ้มเองนะ
glasses โอเค <laughs> โอ เค โอ้ยแสบตา เอาแบบโอ เป็นเกลติก อ้าว อ่าฮะอ่าฮะ Stop Peony from getting to the city อ้าวไม่ใช่เมื่อกี้เป็นปลาลิงไม่ใช่เหรอ ดูนะฮะ นี่แน่ เอาชวนนี่ ว้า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  อีหยังวะน่ะ
สินค้าเปลี่ยนทุกวันที่หนึ่ง สิบห้าแล้วก็ยี่สิบ
มาดิจ้า โอ้ยโอ้ยตกใจหมด นี่แน่ ไปไกลๆ อ้าวเราไม่ตี มัน เอามันเถอะ อ่าให้พีท มีพ่อขาด้วย อืมเป็นแค่โนวิดได้ตีพิโอนี่แล้วเราโดนพิโอนี่งามหมดแล้วน่ะ โดนอ่ะอือหือเลียทั้งตัวเลย ทุ่มนี่แน่ อือหือลิ้นโคตรยาวฟันอะแปรงบ้างนะ โอ้โหอือหือ อะทุ่มสุดตัวนี่แน่โอ้ติดตันติดตันพิโอนี่ติดตัน <laughs> เขาโดนขวน เอาโอ้โห แหลบ ทั้งตัวทั้งตัวตั้งแต่เท้าจดหัวเท้าจดหัวหัวจดเท้าอือหือ โอเคอะไรเนี่ย อาชีพเป็นอันล็อกบ่ อ้าว ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอเค แอดบ่ ว้า แอสซัสซินของเรา ปะวะ ส่งคือ เย้เราทำได้ โอ้ยเร็วๆ เอาทำไมคะ อืม
อืม
ปึ๊บอ๋อ อืมอืมอืม นั่นนะชื่อข้างหลังนี่ใช่ปะ
อืมเปิดไฟสัตว์เลี้ยง
ฮะเปิดไข่สัตว์เลี้ยง โนโมฮองโดนเปิดไข่ อืมแคทเธอรีน แมวตัวไหนเข้าห้องน้ำปะ อ่ะ skip สิ เฮ้ยไปโก้ไปโก้ ไอตัวนึกคืออะไรอ่ะ แล้วหนูต้องเลือกอะไรอ่ะพี่ไอสัตว์ขี่อ่ะ
แล้วแต่เราจะเอาโปลิงหรือจะเอานกอ่ะ
เอาโบลิ่ง
โปลิงชื่อโมเอะ
โมเอะ
อืม
โอเค น่ารัก ดึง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 
คลาสสิกมีป่ะ ฟอลลิ่งดึงดึง
มีค่ะ ดูตัวสิเนี่ย เออ ไปดีกว่า แต่มันก็วิ่งความเร็วปกติตลอดแฮะ
ไม่ความเร็วมันเลยเพิ่มขึ้น
ไม่มี follow us ป่ะ อ่ะ follow ทางไหนเนาะ เนาะ โอเค เอ๊ะ อืม อืม ไม่เคยอะไร โอเคอันนี้แล้วกัน ดึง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  <laughs> แล้วก็มีโฟลิงข้างหลังตามมาด้วยน่ารัก อืม มีกล้องถ่ายรูปจ้ะ เฮ้ยน่ารัก เอาเฮ้ยอย่ามาบังดิเพื่อนจะถ่ายรูป โอ้ทำไมขายถั่วอย่างนี้ล่ะ ยาเดี๋ยวนะมันปิดคนได้นี่ อ้าว โอ้จะกระตุกนิดนึง ถ่ายรูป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  ประมาณนี้ละกัน แล้วก็ซูมเข้านิด เฮ้ยอย่ามาบังข้างหลังดิ ไม่บังข้างหน้าก็บังข้างหลังหรอกเออเอาเอา นี่บังข้างหน้าเลย เออจะถ่ายรูป เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็นถ่ายที่อื่นก็ได้วะเฮ้ย นี่มีกล่องสมบัติตรงนี้ ถ่ายคู่กับกล่องสมบัติดีกว่า เอาเดี๋ยวนะซูมกล้องก่อน นะหันทางนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็โพสท่ายังไงนะ โอเค โพสท่า อ่า มีท่านั่ง อ๋อ นี่ไง อืม มีสองจุดง่า อันนี้ละกัน อืม มีค่าอยู่ค่ะ อ่ะ นะ เอามุมประมาณนี้ละกัน อึบ ออกมาหน่อยสิ กว่าจะเสร็จนะเนี่ย <laughs> อึบ ถ่ายรูปครับถ่ายรูป นี่ครับ อ้าว โอเค แค่นี้แล้วกัน อ่ะ กดถ่ายละ โอเค มีเสียงเครื่องด้วย เปิดกล่องดีกว่า โอเคครับ เจลปี้สองร้อย อี เอ เยี่ยมไปเลย มันคือเจลปี้สองร้อย อี เอ อะพี่ในกล่องนั้นน่ะ
อืมมันให้ของที่แตกต่างกัน
<laughs> มาทำอะไรว่าเจลปี้
ใช้ผสมกับไอเทมได้
อ่า เจลปี้น้องมีคุณค่าเนี่ย <laughs> น้อง
พวกขยะที่ได้มาอย่าไปขายร้านนะ
จ้ะ
มีค่าหมดเลย
อ๋อ ไปไปปอนเทล่ากันดีกว่า
ถ้าทำตาม quest ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะจ้างแมวมาช่วยสู้ได้
อืม สวยพี่สวย